ถ้าจนใจแล้ว มันจะจนไปหมด ถ้าใจเรารวย แม้ร่างกายมันจะยากจน มันก็เป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่ บางคน แม้จะรวยทรัพย์มาก แต่ถ้าใจแสนจน มันก็เป็นเศรษฐียาจกดีๆนี่เอง หลายคนที่มีชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำ แม้เขาจะไม่ร่ำรวยอะไร แต่เวลาเห็นคนขอทาน เห็นหมาแมวจรจัด ที่กำลังอดอยาก เขาก็สละเงินส่วนตัวที่มีน้อยนิด ซื้อข้าวให้ขอทาน ซื้ออาหารให้หมาแมว ที่กำลังอดอยากเหล่านั้นได้ แต่บางคน แม้จะรวยทรัพย์มาก แต่พอเจอขอทานมาขอเงิน แม้แต่เงินบาทเดียว เขาก็ยังสละให้ไม่ได้ แถมไป